ต้องแก้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยปีนี้ต้องแก้แหละเพราะว่ามันเป็นปีชงมันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่โทษตัวเองจ้าโทษปีอ๋อปีชง เฮ้ยปีชงมันก็เลยซวย เดี๋ยวไปสะเดาะเคราะห์ซะหน่อยสบายใจแล้ว เดี๋ยวไปแก้กรรมซะหน่อยคงดีขึ้นแหละ อืม ไม่ง่ายแบบนั้นจ้าชีวิตไม่ได้ง่ายแบบนั้นจ้าเลิกเพ้อเจ้อจ้า ทุกอย่างมีที่มาจ้าทุกอย่างมีเหตุปัจจัยของมันจ้า และเหตุปัจจัยส่วนหนึ่ง และเหตุปัจจัยส่วนหนึ่งก็คือตัวเรา <laughs> ส่วนหนึ่งคือมาจากตัวเรา ก็ยอมรับซะจบเหมือนถ้าสมมติมาอย่างที่ฉันยกตัวอย่างอย่างที่ฉันโดนโกงอย่างเงี้ย ดิฉันจะไม่คิดว่านี่คือกรรมเก่า ชาติที่แล้วเออ ฉันอาจจะเคยโกงเขาไว้ไม่จ้า ฉันไม่เชื่อค่ะ ฉันจะบอกเป็นความเหี้ยของมึงที่โกงกูจ้า และมึงทำยังไงมึงก็จะได้แบบนั้นจ้า มึงโกงกูมึงก็จะ หนึ่งมึงโกงเงินเขามึงก็เสียเครดิตสังคมรับรู้มึงก็อับอายคนก็จะไม่เชื่อมั่นในตัวมึงทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะคนไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจ เข้าหน้าสังคมก็ไม่ได้อับอาย ไม่มีไม่มีเวรกรรมจ้า ไม่มีกรรมเก่าจ้า ไม่มีจ้าเป็นเพราะสิ่งที่มึงทำล้วนๆเลยจ้ามาก อยู่บ้านมีความสุข อยู่บ้านมีความสุขสบายใจ อยู่กับหมากับแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ชีวิตคือ พ่อแม่หมาแมว <laughs> พ่อแม่หมาแมวจบ อืม สามารถเล่นมุกกับพี่สาวได้ไหมมุกอะไรคะ มุกอะไรอ่ะ ที่ว่ากรรมเก่าคือยังไง ไม่มีค่ะกรรมเก่ากรรมเก่า หนูก็อยากนอนแล้วแต่หนูนั่งเฝ้าอ่ะลูกอ่ะโอ้อยากเข้าห้องนอนแล้ว อืม เอาแม่ไม่พาเข้าห้องนอนสักทีเลยลูกอ่ะ เออ ง่วงก็ง่วงแล้วเนาะ ทำไมไม่ยอมพาเข้าห้องนอนเนี่ย ถ้าคนก็ง่วงไงเนี่ยเนาะ ถ้าคนก็ง่วงปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้ปุ้มปุ้ยเขามาอยู่เป็นเพื่อนแต่เขานอนละสับประงก เออก็คนมันง่วงเนี่ยไม่ยอมพาเข้าห้องนอน ลูกชายค่ะลูกชายค่ะตัวผู้เออ ก็ง่วงแล้วเนี่ยเนี่ย เออคนอยากนอน พ่อแม่หมาแมว <laughs> พ่อแม่หมาแมว เออ ยังไงอะเนี่ย นั่นเป็นยังไงอะมันง่วงนอนนะเนี่ยเออ ปุ้มปุ้ยเขาจะมีปาร์ตี้ด้วยนะคะคุณเขาจะมีแบบจุดเขาลายเขา นอนยัง ปุ้มปุ้ย ง่วงค่ะง่วงแล้ว โอ้ยนอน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  เขาเริ่มจำเจ้าของได้แล้วนะคะ อืม เขาเริ่มจำเจ้าของได้แล้วคือ เริ่มเรียกชื่อเขาอะไรเขาเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะเริ่มร้องแล้ว อืม เขาจะเริ่มแบบ กี่เดือนสองเดือนค่ะ สองเดือนค่ะคุณขา ง่วงแล้วแหละลมเย็นด้วยลมเย็น ง่วงแล้วว่ะลูกอ่ะโอ้ปุ้มปุ้ยง่วง ปุ้มปุ้ยง่วง หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว ปุ้มปุ้ยง่วงแล้ว ปุ้มปุ้ยอยากนอนแล้วอ่ะลูกอ่ะ โอ้ยทำไมไม่เอานอนสักที กล่อมลูกกล่อมลูก น้องสายพันธุ์ปอมค่ะปอมแบบไซส์ทีครับหน้าอ่าหน้าตุ๊กตา หน้าตุ๊กตาไซส์ทีครับ ดิฉันอยากได้ตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าดิฉันเคยเลี้ยงเป็นเจ้านโมเจ้านโมเขากลับดาวมาไปแล้ว เป็นหมาตัวแรกเลย เป็นหมาตัวแรกเลย ที่เคยเลี้ยงก็เป็นพันธุ์ปอมนะคะตัวแรกเลย ใช่น้องนโมปอมเจ้านโมค่ะน้องนโมกลับดาวไปแล้วนโมเขาตั้งสิบสิบสองปีแล้วอะ ก็นโมอายุมากกว่ามะกันอะ เออมะกันต้องเรียกว่าพี่นโม อืมมะกันเขาจะเรียกว่าพี่นโม สมัยเป็นเด็ก อะไรลูก อืมอะไร ง่วงยังง่วงยัง ง่วงยัง ง่วงยังไปนอนไปไปนอนไป ไปนอนไปไปนอนไหม ไปนอนไหม อืมไป ไปนอนไปไปเดี๋ยวพาเขานอนแล้วลูก เดี๋ยวไว้ละเดี๋ยวให้นอนแล้วอีกแป๊บนึงก่อน เหมือนสำลีเลย <laughs> น้องเหมือนก้อนอะไรนุ่มๆนุ่มมากค่ะขนหอมหอมหอมเพราะว่าตอนไปซื้อก็คือพี่เจ้าของฟาร์มเขาอาบน้ำมาให้เรียบร้อย ตอนน้องๆที่บ้านแพรรี่ ป่วยหนักสุดๆเป็นยังไงโอ้โห เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานหรือวันไหนโอ้ดิฉันใจหายมากคือนางแบบน้ำตาลตก ดิฉันเอามาเนี่ยแหละเอามาเล่นหน้าบ้านแล้วแหละแล้วก็แบบเหมือนช่วงตอนเที่ยงอะแดดมันร้อนแดดมันร้อนนางก็แบบ ลิ้นลิ้นห้อยเนาะแห่แห่แห่ สักพักอ่ะดิฉันก็เอานางเข้าไปนอนในห้องเอาไปนอนในไปห้องนอน ดิฉันก็ไปอาบน้ำออกมาเอ๊ะทำไมทำไมปุ้มปุ้ยซึมผิดปกติแล้วเหมือนตรงปากเขาว่ามันเหมือนเขาเขาสำลักน้ำหรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะ อืมโอ้ใจหายใจคว่ำแล้วเกือบจะไปคลินิกแล้วนะคะ แต่ดิฉันน่ะด้วยความที่ดิฉันมีประสบการณ์การเลี้ยงหมาเนี่ยดิฉันก็จะรู้ ว่า ดิฉันก็จะดูอาการว่า น้องถ่ายเหลวไหมถ่ายมีกลิ่นแรงไหม เอ่อแค่สำลักอย่างเดียว หรือว่ามีอาการสั่นด้วยหรือว่าอะไรดิฉันก็จะรู้ว่าเป็นหนักเป็นเบาคือดิฉันก็จะรู้ ก็ดิฉันก็สันนิษฐานถูกว่าเอ๊ะน่าจะน้ำตาลตกดิฉันก็เลยป้อนกลูโคสให้นางใส่สลิง ป้อนกลูเอ่อกลูโคสให้นางนางก็กิน ดิฉันก็แบบเอาผ้าเช็ดตัวห่อตัวนาง ให้นางนางจะได้ไม่สั่นให้นางก็เอาผ้าเช็ดตัวห่อตัวแล้วก็ให้นอนในกรงสักพักนางก็นอนก็นอนสักพัก เออดี จากที่แบบเดินแล้วล้มอย่างเงี้ยเดินแล้วล้มไปเลยนะฉันใจหายใจคว่ำมาก เดินแล้วล้มเลยสรุปคือหาย อืมแล้วจนถึงตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไร เลี้ยงยากค่ะแล้วยิ่งแบบ ถ้าซื้อจากจากแหล่งแหล่งที่หรือฟาร์มที่เราแบบ ไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยหรือไว้ใจไม่ได้อันตราย อืม ก็ซื้อต้องซื้อจากฟาร์มที่เขามีการรับประกันเหมือนอย่างอย่างเหมือนอย่างเจ้าปุ้มปุ้ยเนี่ยที่ดิฉันไปซื้อมาฟาร์มก็ถ้าน้องเป็นอะไรไปเป็นโรคที่อยู่ในอยู่ในประกันไส้ลำไส้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะเคลมให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะไม่ผิดนะคะของเงินที่เราซื้อหรือสามารถขอรับน้องตัวใหม่ได้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งต่อครึ่งก็ก็โอเคนะแฟร์ดี แต่ใดๆที่สุดก็คืออย่าให้น้องเป็นอะไรเลย <laughs> เพราะเราเราซื้อตัวไหนมาหมามันไม่ใช่แค่หมา เดี๋ยวรอให้ปิดเทอมอีกค่ะปิดเทอมเดี๋ยวจะไปยังมีอีกหลายที่ที่ไม่ได้ไปนะคะเฉพาะที่เชียงใหม่ก็ยังไปไม่หมดทุกที่ นางอยากไปม่อนแจ่มอยากไปป่าปงเปียงก็ยังไม่ได้พานางไปเดี๋ยวจะพานางไป นางยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวพานางไป ไปอีก นางเป็นคนนางเป็นคนไม่ไม่ค่อยเรื่องมากนะคะที่ไปด้วยกันคือเป็นคนแบบ ก็คือเราว่ายังไงนางก็ว่าอย่างนั้นนะนอนได้พักได้ไม่ได้ไปติดหรูอะไรมากมายกินอาหารเรากินแบบร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนางก็กินได้ แล้วนางเป็นคนกินไม่เยอะจานเดียวอิ่ม เหมือนวันนั้นที่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนางก็สั่ง ข้าวผัด ก็จานเดียวก็อิ่ม ไปเที่ยวอะไปเที่ยวอะเราต้องไปแบบทริปประหยัดประหยัด ทริปทริปประหยัดประหยัดแล้วเราจะแบบ เออเที่ยวได้หลายที่ ให้ให้มันแบบให้มันแบบเสียค่าใช้จ่ายไปกับอะไรบางอย่างที่มันเยอะก็ เป็นบางอย่างที่เราไม่สามารถแบบที่เราไม่สามารถประหยัดได้อะอย่างเช่นดิฉันไปทริปเนี้ยถ้าจะหมดกับอะไรเยอะสุดน่าจะเป็นค่าน้ำมัน ก็แค่ค่าน้ำมันรถ นั่นแหละค่าน้ำมันรถก็ ถ้ารวมๆทั้งหมดแล้วก็ห้าหกพันมั้งน่าจะถึงอยู่ นะฮะ ปุ้มปุ้ยหลับทุกคนปุ้มปุ้ยนางหลับแล้ว รองเท้าสวยมากขอบคุณค่ะ อันนี้ซื้อให้ของขวัญตัวเองตอนนั้น ทำงานแล้วก็ อยากได้ก็เลยซื้อ ทำงานแล้วซื้อของมันก็อย่างน้อยมันก็มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันใช่ไหมครับทุกคน เออ ที่บ้านชอบให้อาหารคนกับหมาค่ะเลยติดอาหารคนไม่ยอมกินอาหารเม็ดกลัวเรื่องสุขภาพห้ามไม่ฟังต้องบอกเลยค่ะ บางทีคนคนสูงอายุอะเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็เห็นมันแบบเขาเขาแบบเห็นมันอ้อนไงเวลากินข้าวน้องจะชอบอ้อน น้องจะชอบอ้อนก็ใจอ่อนไง ก็ให้กินไม่ดีเลยอันนี้ก็คือฆ่าเขาทางอ้อมนะคะเพราะว่า พวกอวัยวะข้างในของเขาอะมันไวต่ออาหารบางอย่างที่แบบหมาไม่ควรทานอืม โดยเฉพาะอาหารปรุงรสของคนน่ะที่เราใส่เครื่องปรุงไปเยอะใช่ไหมน้ำปลาเอยซอสเอยซีอิ๊วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ ไม่ได้บอกเขาเลยเนี่ยเรียกเขามาดูเลย ให้กินอาหารเม็ดเพราะว่าอาหารเม็ดจะเป็นอาหารที่เขา เอ่อผสมส่วนประกอบที่มันที่มันเหมาะกับสุนัขพันธุ์นั้นๆไว้อยู่แล้วนะคะอืมถ้ารักเขาต้องแบบไม่ตามใจเขา ต้องไม่ตามใจเขา แล้วเดี๋ยวอายุเยอะอาจจะมีปัญหาอย่างนโมอ่ะอย่างนโมตอนแก่ก็มีอายุ ตับแข็งอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็น่าสงสารนางนะตาบอดด้วย ตาบอด ทุกคนดิฉันจะให้ดูว่านางนอนเฝ้าดิฉัน เหมือนเด็กเลยเห็นไหมเหมือนเด็กเลย ปุมปุย ปุมปุยหนูนอนแล้วเหรอลูกโอ้หนูอูตกใจ ไหนไปไหนลูก ปุมปุยไปไหนลูก <laughs> นอนนอน นอนนอน ไปไหนลูกมานี่มาลูกมามานี่มา มานี่ละมานี่เร็วๆมานี่มาลูกมา ง่วงแล้วง่วงแล้วมานี่มาลูกมามาตรงนี้ดิมาตรงนี้สิลูก เออง่วงไม่มาแล้วง่วงง่วงเอาไปเลย ไปเลยไปเลย <laughs> ง่วงค่ะง่วงแหละ ถ้าง่วงคือไม่ไม่เล่นละง่วงอยากนอน เติมพลังก่อนดึกๆเจอกัน ขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นเถอะ ขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นเลย นอนและง่วง ปุมปุย นอนเหมือนเด็กเลย นอนเหมือนเด็กเลยน่าเอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดู ใช่แฟนเขาไม่ชอบหมาตัวเล็ก จริงค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ แฟนเขาไม่ชอบหมาตัวเล็ก เขาไม่ชอบหมาตัวเล็กค่ะ เขาอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอให้สร้างบ้านใหม่ก่อนทำคาเฟ่ก่อนอยากเลี้ยงเดี๋ยวซื้อให้อยากเลี้ยงนักเดี๋ยวซื้อให้เลี้ยงเลยโกลเด้นอย่างเงี้ยไอ้อะไรนะ ไซบีเรียน อยากเลี้ยงเดี๋ยวให้เลี้ยง แต่เลี้ยงต้องเลี้ยงต้องต้องแบบ ต้องแบบมีบ้านให้เขาอะให้เขาอยู่ในบ้านไม่ได้เพราะหมาพันธุ์ใหญ่เละหมดโซฟาเฟอร์นิเจอร์มันไม่ได้พังหมด มันไม่ได้ค่ะถ้าเลี้ยงเขาก็ต้องมี มีอันนี้ให้เขามี มีที่อยู่อันนี้ให้เขา สวัสดีครับคุณแพรรี่สวัสดีอาจารย์ค่ะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ เช็ดรองเท้าค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปทำบุญ เตรียมชุดไว้ละเตรียมกางเกงเตรียมชุดไว้ละ จุดจุดจุดคิดถึงจ้าทำไมไม่คิดถึงแม่มันล่ะคะมาคิดถึงดิฉันทำไม คิดถึงแม่มันสิ ออกพรรษาเนี่ยไปทำบุญให้แม่มึงไม่ต้องคิดถึงกู คิดถึงแม่มึงเลยคิดถึงลูกมึงก็ได้คิดถึงหลานมึงค่ะ แค่ฟอร์ดยังไม่สนไม่พออีกเหรอ เห็นแบบนี้แพรรี่คือตามใจแฟนสุด นางอยากเลี้ยงเขาก็บอกแล้วนางเป็นคนแบบ แฟนดิฉันเนี่ยถ้าพูดอะไรก็คือ ถ้าพูดเพื่อพูดเล่นอะไรเงี้ยอย่าพูด ถ้าพูดอะไรแล้วรับปากอะไรแล้วนางจำค่ะแล้วนางทวง เหมือนหมาเนี่ยบอกว่าเออเดี๋ยวซื้อให้อยากได้เดี๋ยวซื้อให้แต่ว่าต้องมีที่เลี้ยง เพราะว่าฟอร์ดอ่ะเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับหมาไม่รู้เขาเคยเล่าให้ฟังไหมคะ แฟนดิฉันน่ะนางมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับหมาก็คือนางเคยเลี้ยงหมาที่บ้านตัวนึงแล้วพอแบบหมาหมาทั่วไปนะคะไม่ใช่หมาแบบพันธุ์ที่เลี้ยงแบบราคาแรงๆแบบนี้เป็นหมาเป็นหมาไทยเนี่ยทั่วไป แล้วมันเหมือนมันมีรถอะรถรับแลกหมา คุอะ คุแลกหมาอย่างเงี้ย แล้วเหมือนคนที่บ้านเขาอะเอาหมาแลกคุ อืม นางก็เลยแบบมีประสบการณ์ฝังใจเวลาดิฉันก็สงสัยนะเวลาแบบดิฉันพานางไปเที่ยวอะไรเงี้ยนางเห็นหมานางจะเข้าไปเล่นตลอด นางเป็นคนรักหมา รักจริงๆนะรักแบบดิฉันสังเกตหลายทีแหละถ้าเวลานางแบบเจอหมาอะไรเงี้ยนางจะถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเซลฟี่ <laughs> เออ ก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าเออระวังนะคะเคยเห็นในคลิปไหม เคยเห็นในคลิปไหมอ่ะหมามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบ น่ารักกับคนทุกคนนะ <laughs> โดยเฉพาะหมาจรหมาหน้าเซเว่นหมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันดุหรือเปล่า วันนั้นวันนั้นไปเจอน้องหมาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนางก็จะไปเซลฟี่ <laughs> ดีนะดีนะเจ้าหน้าที่อยู่ ชื่อน้องอะไรไม่รู้เขาบอกว่าตัวนี้เล่นได้ครับตัวนี้เล่นได้ตัวนี้ไม่ดุ ไม่งั้นละมึง หน้ายิ่งหล่อๆอยู่เดี๋ยวจากหล่อแท้ได้เป็นได้กลายเป็น เอ่อเยินแท้ <laughs> มากัด โอเคแค่นี้พอแล้ว ใส่ได้แล้ว อืม พี่บุ๋มหัวเราะเดี๋ยวขอบล็อกไอ้อีสิงโตนี่ก่อนนะมึงก็ให้แม่มึงไปซิให้แม่มึงไปหาแล้วก็ให้มันดึงหัวแม่มึงก็จบแล้ว เออ อ่า ลงหลุมไปจ้า สวยปะ สวยไหมสวย อืม ตากแดดพึ่งแดด เชียงใหม่หนาวไหมไม่หนาวเลย ไม่หนาวเลยค่ะเชียงใหม่ไม่หนาวเลย มีมีแค่สัมผัสที่หนาวที่ไปสองที่ก็คือ เอ่อรู้สึกว่าหนาวนะคะก็คือไร่ส้มน้องต้องมาดอยอินทนนท์ โอ้ไปหลายที่มากเลยค่ะก็เลยแบบ หลายที่หลายทางมากดิฉันถ่ายรูปเป็นตั้งแต่ดิฉันถ่ายรูปเป็นตั้งแต่เป็นพระแล้วค่ะชอบถ่ายรูป เป็นพระก็ชอบเป็นพระก็ชอบจะบอกว่าชอบเที่ยวมันก็ไม่เชิงชอบเที่ยวแต่เป็นคนชอบแบบพักชอบแบบพักจิตพักใจเพราะว่าเราเป็นพระในเมืองใช่ไหมคะเราอยู่เราอยู่วัดเมืองเราอยู่วัดบ้านวัดเมือง มันมีแต่ตึกรามบ้านช่องใช่ไหมเวลาดิฉันแบบออกพรรษาอย่างเงี้ยดิฉันก็จะแบบไปละ จาริกไปเรื่อยไปเชียงใหม่เชียงใหม่ตั้งไปตั้งแต่เป็นพระแล้วนะชอบไปเที่ยวอะไรที่มันแบบ มันแบบมันแบบเชิงธรรมชาติอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกสบายใจ ชอบไปภูเขาน้ำตกอะไรเงี้ยอืม อืม ทุกคนไม่ไปตักบาตรเช้าเหรอ ทำไมยังไม่นอนคะไม่ได้ไปตักบาตรเช้าเหรอจ๊ะ ไปค่ะรีดผ้าอยู่ กินเบียร์สิครับอะไรอะไรมันจะดีขึ้น ดีขึ้นเหรอคะเสียเงิน เบียร์เดี๋ยวนี้ขวดเท่าไหร่หลายสิบบาท กินเยอะก็ลงพุงผู้ชายอ่ะดินกินเบียร์เยอะๆอ้วนลงพุง สุขภาพแย่ นานๆกินทีดีค่ะ เบียร์กินทุกวันมันลงพุงนะอ้วนลงพุงนะ นานๆกินทีค่ะ มาเที่ยวลำพูนสนุกไหมสนุกมากแต่ว่าลำพูนลำพูนไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลยค่ะแค่แบบ ออกจากแม่กำปองปุ๊บก็ขับรถตรงยาว มาลำพูนเลย มาก็มืดแล้วแล้วก็จองที่พักจองที่พักเสร็จก็ อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็พาแฟนไปไปแขวนโคม ที่วัดอะไรนะวัดพระธาตุหริภุญชัย ลำพูนเป็นเมืองเงียบค่ะอืม แต่ของกินเยอะนะหน้าวัดวันนั้นที่ไป วัดดอยคำไม่ได้ไปเลยค่ะดอยคำอยู่ที่ไหนครับวัดดอยคำคุ้นคุ้นชื่อมากเหมือนเหมือนเคยไปแล้ว คุ้นมากเหมือนเหมือนเคยไปนะวัดดอยคำเนี่ย คุ้นชื่อมาก ปีหน้าถ้าถ้าสะดวกจะไปอีกนะคะ มีคนนอนเป็นเพื่อนไหมมีค่ะ มีหลานหนึ่งคนมีหมาหนึ่งตัว หลานเข้ามานอนด้วยค่ะ หลานเข้ามานอนด้วย สวัสดีครับแพรรี่วันนี้ไม่เอาใครแขวนเหรอคะถ้ามาคอมเมนต์เหี้ยๆก็แขวนค่ะ แขวนจะได้อ่านชื่อมันถูกแล้วก็จะได้ด่ามันถูกด้วยว่าเป็นใครเพราะว่าคอมเมนต์มันบางทีช่วงหัวค่ำไลฟ์เยอะๆคนมันเมนเยอะ เมนเหี้ยๆมาสิคะเดี๋ยวจะแขวนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ว่าไม่ควรเมนเหี้ยๆใส่คนอื่นยังไง อืม กินปลาไม่อ้วนหรอกเพราะปลาไม่มีไขมัน อืม เมื่อวานแอดนี้ก็โดนแขวนนี่มันก็มาอย่างนี้แหละพวกนี้มันเหี้ย มันทำเหี้ยกับคนอื่นเพื่อที่มันจะบอกกับคนอื่นว่ามึงอย่าแขวนกูนะ อืมแต่เวลามันไปคอมเมนต์เหี้ยๆใส่คนอื่นอะ มันคอมเมนต์ได้ พูดง่ายๆคือเหี้ยใส่คนอื่นได้แต่ว่าคนอื่นแบบห้ามโต้ตอบนะต้องอุเบกขาต้องวางเฉยอืมไม่ค่ะ กินเหล้าไหมครับไม่ค่ะ กลัวเมา กลัวเมาแล้วคุมสติตัวเองไม่อยู่ <laughs> กลัวเมาแล้วเปื้อนเปอะ ถ้ากินแล้วไม่เมากินแล้วไม่เดือดร้อนใครกินไปนะคะที่ฉันไม่ได้ว่าใครนะ อืม